ของอย่างนี้ต้องลอง
หอมปะ
เอาเลยยกเลยยกเลยยกเลย ยกเลยไอ้หนูยกเลย นั่นแหละหมดเลยหมดเลยโอ้
เฮ้ย
ดีมากดีมาก
โคตรขมเลยพี่รสชาติเฮี้ยเลยเนี่ย
น้องทำหน้าดิ
อ่า อืม
หวานอย่างมากแรกแก้วแรก
เฮ้ยพี่ตื่น
เฮ้ยเฮ้ยจิน
รับหมดเลยวะ
อ่ะตื่นนี่
มา
มามากินมากินมา
พี่ ตื่น
ไอ้จวิ้น มึงเมาปะเนี่ย
มาตา
ไอ้จวิ้น
เตื่นผมเลียวเลยอ่ะ
ตื่น
โอ้ยไม่ไหวแล้วเมา
เฮ้ยมึงเมาปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย หล่อขึ้นนะเนี่ย
ไอ้จวิ้นมึงเมาแล้วเนี่ย